แฮปปี้แฮปปี้ลี่
Happy Happily กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับกับเรื่องราวของ John Wick ที่ อี พี ที่แล้วที่เราพูดถึง John Wick ภาคหนึ่งไปในเนื้อเรื่องและจุดเริ่มต้นของการกลับมาเป็นนักฆ่าอีกครั้งหนึ่งของ John Wick ก็นั่นแหละครับที่ทุกคนแซวว่าโอ๊ยแค่หมาตายแค่หมาตาย แค่รถโดนขโมยจนถึงขั้นแบบต้องล้างแค้นกันเลย แต่ใดๆก็ตามในเนื้อเรื่องของที่เป็นส่วนที่ หมาของจอห์นวิกเสียชีวิตความเศร้าโศกของจอห์นวิกที่ได้สูญเสียภรรยาที่เป็นที่รักไป แล้วก็รถที่ทั้งรักทั้งห่วงมากก็โดนขโมยไป แล้วก็นอกจากที่เราได้เห็นความเศร้าได้เห็นแต่ละฉากได้เห็นการถ่ายทำของหนังจอห์นวิกแล้วที่ เรื่องราวในส่วนของอารมณ์ของหนังเนี่ยค่อนข้าง ถือว่าถ้าถามส่วนตัวผมก็ยังมองว่า มันสุดยอดมากไม่ว่าจะภาคสองภาคสามภาคสี่ทุกภาคเลยของจอห์นวิกถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์คือต้องจอห์นวิกคือสุดยอดมากผมรู้สึกเข้าถึงกับอารมณ์ของเขามาก ไม่ว่าจะเป็นบทพูดแววตาน้ำเสียงสีหน้าต่างๆที่อาจจะมีขยับนิดเดียว แต่สัมผัสได้ถึงตัวละครเลย แล้วก็ในภาคหนึ่งนอกจากที่เราจะได้รู้เรื่องราวของ จอห์นวิก จอห์นวิกแล้วเราก็ยังได้รู้เรื่องราวของทาราซอฟครอบครัวของทาราซอฟ มีอะไรนะครับครอบครัวของทาราซอฟ อ๋อแล้วก็มีโรงแรม The Continental ด้วย ซึ่งอันนี้ก็นับว่าเป็น key หลักสำคัญจนโรงแรม Continental ก็มีภาคแยกที่เป็นซีรีส์แยกออกมาด้วย แล้วก็ ก็จำได้ไหมครับที่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับก็คือจอห์นวิก มีการกลับไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีอ๋อในภารกิจที่ตระกูลทาราซอฟเนี่ยเคยมอบให้กับจอห์นวิกเนี่ย ที่ให้ไปฆ่าล้างแก๊งทั้งหมดภายในคืนเดียว จริงๆแล้วจอห์นวิกจะไม่สามารถทำสำเร็จได้เลยถ้าขาด ความช่วยเหลือจาก Santino Di Antonio ซึ่งเราจะไปพูดกันในภาคสองนี่แหละครับเพราะว่าจะเป็นจุด ที่เหมือนกับพอภาคหนึ่งจบเลยครับจอห์นวิกแทนที่จะจบ กับมีเรื่องราวที่มาดึงจอห์นวิกกลับเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ประมาณว่านั่นแหละครับก็ดึงกลับมานั้น เดี๋ยวจะพูดแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เริ่มกันสักทีถ้าไงก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง John Wick Chapter สอง John Wick สอง เรื่องราวที่เริ่มต้นและเป็นภาคต่อจากภาคหนึ่งนะครับ ภาคหนึ่งที่ได้มีการพูดถึงว่าจอห์นวิกไปช่วยเหลือตระกูลทราซอฟได้ยังไง จนจอห์นวิกเนี่ยสามารถลาออกจากวงการด้วยนั่นก็เพราะว่าจอห์นวิกได้ไปขอความช่วยเหลือจาก Santino Di Antonio ซึ่งนั่นโดยการที่จอห์นวิกเนี่ยไปเราจะได้เห็นเกี่ยวกับหนี้เลือด หนี้เลือดนั่นก็คือ เดี๋ยวผมจะขอเกริ่นนำในหนังสักหน่อยนะครับ ก็คือในหนังเนี่ย การที่หนังเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะได้เห็นว่าจอห์นวิกเนี่ย เหมือนกับ Santino เนี่ย Santino เนี่ยมาหาจอห์นวิกที่บ้านพร้อมกับตราหนี้เลือด คือในตราหนี้เลือดเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ว่าคนสองคนจะต้องทำสัญญาเลือดระหว่างกัน ก็คือประมาณว่าเป็นหนี้บุญคุณซึ่งกันและกัน ถ้าจอห์นวิกประทับ ประทับเลือดลงไปบนด้านซ้าย และประทับเลือดลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือประทับเลือดเป็นด้านขวา หมายความว่าถ้าจอห์นวิกเป็นหนี้กับ Santino Santino จะต้องประทับตานิ้วข้างหนึ่งไป แล้วก็ จอห์นวิกก็จะต้องไปชดใช้นั้น ส่วนถ้า Santino เอาตราหนี้เลือดนี้นะครับมาปุ๊บ ก็เท่ากับจอห์นวิกยังเป็นหนี้บุญคุณกับ Santino เท่ากับจอห์นวิกก็จะต้องประทับตาเลือดเพื่อให้สัญญาเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของ chapter สอง หรือภาค สอง ต่อนะครับ ก็จะเป็นหนี้เลือดการกลับมาของ Santino ดิอันโตนิโอ โดยฉากแรกเริ่มนะครับ จอห์นวิกถูกบังคับให้ชดใช้หนี้บุญคุณให้กับ Santino ดิอันโตนิโอ ที่ Santino เนี่ยเป็นคนที่ช่วยให้เขาออกจากโลกของมือสังหารมือสังหารได้เป็นครั้งแรก โดยการที่ Santino เนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นบุคคลที่มีอำนาจมี เหมือนมีอำนาจมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยในโลกของจอห์นวิกนะครับ ดังนั้นจอห์นวิกเลยไปขอให้ Santino ใช้ ซึ่ง Santino ก็ประมาณว่าอืมได้ทำสัญญาเลือดหนี้เลือดกับจอห์นวิกไว้ หลังจากนั้นจอห์นวิกก็เลยสามารถลาออกจากวงการได้โดยที่จอห์นวิกก็ไม่ได้นึกถึงว่าตัวเองเคย จนมีครั้งนี้แหละครับที่ Santino เนี่ยเดินทางมาหาจอห์นวิกที่บ้านและถูกบังคับให้ชดใช้หนี้บุญคุณ ที่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยออกจากมือสังหารได้ ในประวัติของ Santino ดิอันโตนิโอเนี่ยนะครับเป็นบุตรชายของหัวหน้าครอบครัวอาชญากรรมดิอันโตนิโอ และเป็นพี่ชายของเจน่าดิอันโตนิโอ พ่อของเขานะครับพ่อของ Santino เนี่ยครับเป็นคนที่มีที่นั่งในสภาสูงหรือ High Table เนี่ยครับ ซึ่ง ด้วยความที่สภาสูงเนี่ยเป็นองค์กรชั้นยอดของกลุ่มครอบครัวอาชญา อาชญากรรมชั้นนำแต่หลังจากที่พ่อของ Santino ได้เสียชีวิตไปตำแหน่งนี้กลับถูกมอบให้กับเจียน่า ไม่ได้มอบให้กับ Santino ซึ่งทำให้ Santino เนี่ยผิดหวังเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นมาจนเหมือนกับเก็บฝังใจไว้ Santino ก็เลยได้วางแผนแก้แค้นและกำจัดน้องสาวของเขาเพื่อจะยึดที่นั่งในสภาสูงอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเมื่อตอนที่จอห์นวิกเนี่ยครับ หรือคุณวิกเนี่ยจอห์นวิกเนี่ยเป็นนักฆ่าในตำนานที่ต้องการถอนตัวจากชีวิตของนักฆ่าก็ได้รับคำสั่งภารกิจสุดท้ายจากเจ้านายของจอห์นวิกตอนนั้นก็คือวิโก้ทาราซอฟ เพื่อให้บรรลุภารกิจนี้ แล้วก็จอห์นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปหา Santino เพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งก็ได้มีการทำสัญญาเลือดหรือหนี้เลือดเนี่ยครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันทำสัญญาเลือดกับ Santino ถ้าเกิดภาษาอังกฤษในหนังเนี่ยจะเรียกว่า marker ถึงว่าตอนถึงในตอนนั้น Santino จะพร้อมยอมรับการเกษียณของจอห์นแล้ว ก็คือประมาณว่ายอมรับแล้ว Santino ก็ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้มีแผนหรืออะไรก็ยอมรับแล้วแหละว่า เออจอห์นลาวงการไปแล้วอ่ะก็คงกลับมาใช้ไม่ได้แล้วแหละกลับมาใช้เพราะมันแบบไม่ได้ top form อีกแล้ว แต่ดันในเหตุการณ์ที่จอห์นวิกไปล้างล้างบางตระกูลวิโก้ของ ตระกูลทราซอฟของวิโก้นะครับที่มีไอโอเซฟด้วยลูกชายของเขา ทำให้ Santino รู้ว่าอืม จอห์นอ่ะได้กลับเข้ามาสู่โลกของนักฆ่าอาชญากรรมอีกครั้งแล้ว หลังจากที่จอห์นเนี่ยได้แก้แค้นก็คือประมาณแบบทั้งไอโอเซฟกับวิโก้คือ คือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากในในวงการนะครับ Santino เลยแบบ ได้นั้นเมื่อจอห์นกลับมาแล้วในจังหวะนี้ที่อยากจะได้ตำแหน่งอะไรความพร้อมของการได้รับตำแหน่งก็เลยแบบเออได้นั้นจะใช้ไอ้ marker เนี่ยแหละครับสัญญาเลือดเนี่ยหนี้เลือดเนี่ย ไปให้จอห์นเนี่ยชดใช้และทำภารกิจบางอย่างให้กับเขา ซึ่งไอเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกฎหมายบังคับแหละครับว่า คุณมีหนี้นะมีหนี้ที่ต้องชดใช้เป็นหนี้บุญคุณหมายความว่าอีกคนหนึ่งสามารถสั่งอะไรก็ได้จะต้องทำให้สำเร็จ ถ้าเกิดไม่ทำตาม คุณก็โดนสังหารด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าคุณคือมัน ก็คือมันเป็นหนี้บุญคุณในชีวิตของกันและกันเลยนั่นแหละครับ และตัดมาอีกครั้งนั่นก็คือเรื่องราวของสภาสูง อันเนี้ยที่ผมได้พูดถึงตระกูลของ Santino ตระกูลดิอันเตนิโอนะครับที่เหมือนกับ มีตำแหน่งอยู่ในสภาสูงเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเลยนี่ก็จะขอพูดถึงสภาสูงด้วย ซึ่งสภาสูงเนี่ย เรียกได้ว่ามันมี detail ที่มันค่อนข้างเยอะเพราะ เกี่ยวกับต้นกำเนิดหรือการก่อตั้งสภาสูงเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่ได้เป็นที่กล่าวหรือพูดถึงเลยใน ในเรื่องของจอห์นวิกนะครับ เพราะว่า สภาสูงเนี่ยถ้าอธิบายกันเอาให้เข้าใจง่ายที่สุดสภาสูงก็คือมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของรัฐบาลใดๆบนโลกเลยก็ตามนะครับ และการก่อตั้งสภาเนี่ยย้อนกลับไปยุคโบราณ นานก่อนการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก่อนการก่อตั้งของอาณาจักรโรมัน สภาสูงเนี่ยยังมีความเกี่ยวพันกับโรงแรม The Continental ด้วย ซึ่งเป็นโรงแรมระดับโลก ที่ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนองค์กรนักฆ่าที่ปกครองตนเอง ที่ก็จะมีวินสตัน สกอต เจ้าของโรงแรมเลยนะครับ ที่เคยขัดขืนสภาสูงในช่วงเวลาหนึ่ง นอกจากนี้สภาสูงก็ยังมีกระบวนการตัดสินข้อพิพาทโดยการดวล duel ก็ในนี้จะอยู่ในภาคสี่นะครับ ระหว่างฝ่ายต่าง ซึ่งผู้ดวลจะมีผู้สนับสนุนคอยช่วยเหลือในการดวลเนี่ยสภาสูงถือว่าถูกเชื่อว่าเป็นเพียงตำนานจนกระทั่งวินสตันยืนยันว่ามีอยู่จริงนะครับ ในภาคนี้เพราะว่าบางครั้ง High Table ก็ประมาณแบบเป็นเรื่องที่แบบคนแต่งขึ้นมาหรือพูดปากต่อปากแต่จริงๆแล้วมันมีสภาสูงอยู่ ซึ่งเราจะได้เห็นในภาคสองเนี่ยกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในส่วนที่ผมได้เคยพูดถึงใน part ที่หนึ่งกันนี้ก็อยากจะกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แฟรงกี้ สกอตขโมยแท่นพิมพ์เหรียญที่ใช้ผลิตเหรียญทองของสภาสูงไป ซึ่งไอเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างคอร์แมก โอคอนเนอร์และวินสตันน้องชายของแฟรงกี้ด้วย และพันธมิตรของเขาขณะที่สภาสูงเนี่ยส่งตัวผู้พิพากษาหรือตุลาการเนี่ยมาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ วินสตันก็ได้ยึดโรงแรมคอนติเนนทัลแห่งนิวยอร์กจากคอมแมกได้ และผู้พิพากษาผู้พิพากษานะครับได้วางโรงแรมอยู่ในสถานะ Interregnum Interregnum ใช่ครับ Interregnum ขณะที่สภาสูงเนี่ยพยายามหาวิธีจัดการกับกับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ การรัฐประหารของวินสตันเนี่ยแล้วก็ประมาณว่าเพราะว่าวินสตันเนี่ยถืออำนาจมากกว่าในส่วนของที่วินสตันเนี่ยยังครอบครองของแท่นพิมพ์เหรียญ ซึ่งถือว่าได้เป็นประมาณว่าแบบมีประมาณเครื่องพิมพ์ธนบัตรนะครับ ถ้าเทียบแบบเครื่องพิมพ์ธนบัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายเลย มีครอบครองไว้เท่ากับเขามีอำนาจเหนือสภาสภาสูงไปแล้วนั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ทางสภาสูงเนี่ยไม่สามารถทำอะไรวินสตันได้ขนาดนั้น เพราะว่าวินสตันก็ยังคงครอบครองแท่นพิมพ์เหรียญซึ่งเป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็หลังจากที่สภาสูงเนี่ยปฏิเสธที่จะจะจะเจรจากับเขานะครับวินวินสตันก็เลยสังหารผู้พิพากษาเพื่อส่งข้อความทำให้สภาสูงเนี่ยยอมเจรจาจนในที่สุด แล้วก็สุดท้ายแล้ววินสตันก็ได้ครอบครองโรงแรมคอนติเนนทัลอย่างเต็มที่ตลอดหลายสิบปีเลยครับ หลายทศวรรษเลยครับ แล้วก็ตัดมาอีกครั้งหนึ่งก็คือพ่อของ Santino และเจน่า ดิออนโตนิโอเนี่ยครับเคยมีที่นั่งอยู่ในสภาสูงแล้วก็ประมาณได้มอบตำแหน่งให้กับเจน่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับ Santino เนี่ยก็เลยไปหาจอห์นวิกแล้วก็อยากจะได้อำนาจก็เลยใช้สัญญาเลือดเนี่ยนะครับสั่งให้จอห์นวิกฆ่าเจนน่าเพื่อชำระหนี้ตามสัญญาเลือดที่เขาได้ทำไว้กับจอห์นหลังจากที่จอห์นสังหารเจน่าแล้วเนี่ย Santino ก็จะเข้าไปยึดที่นั่งในสภาสูงและสั่งให้ลูกน้องของเขาเนี่ยรวมถึงเอเลียสตามล่าจอห์น อย่าง อย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าด้วยความที่จอห์นวิกครับคือนักฆ่าระดับพระกาฬอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็น บาบายาก้าหรือบูกี้แมนนะครับก็คือปีศาจคือ อย่างในภาคหนึ่งก็จะมี วิโก้ทาราซอฟก็เคยได้พูดไว้ว่า จอห์นวิกไม่ใช่แค่ปีศาจแต่เราจอห์นวิกคือคนที่เราจะส่งไปสังหารปีศาจ นั่นแหละครับ จอห์นแต่ด้วยความที่เหมือนเหตุการณ์ตลปัดหลังจากที่จอห์นวิกได้สังหาร สังหารเจน่าไปนะครับซึ่งเจน่าก็ยอมจำนนด้วยดีแล้วก็ในในภาพยนตร์เราจะได้เห็นฉากแบบฉาก ฉากเปลี่ยนกระสุนฉากดูปลอกกระสุนอะไรแบบโอ้โหสนุกมาก ไอ้ตรงภาคสองคือคนวือหวาวือหวากันหมดเลยฉากที่แบบเลือกปืนฉากนู้นฉากนี้อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ พอ ด้วยความที่ Santino เนี่ยวางแผนไว้ทั้งหมดแล้ว Santino เนี่ยก็เลยประมาณว่าเฮ้ยจอห์นวิกสังหารเพราะว่าสัญญาเลือดเนี่ยเราจะไม่บอกใครเลย ประมาณว่าเหมือนเป็นความลับความลับของกันและกันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Santino ทำสัญญาเลือดกับจอห์นวิกแล้วหมายความว่าจอห์นวิกไปฆ่าพี่ฆ่าน้องสาวของเขาใช่ไหมครับเจียน่า หมายความว่าหน้าที่ของพี่ชายที่ดีนั่นก็คือการที่จะต้องสังหารจอห์นวิกให้ได้ซึ่ง Santino เนี่ย ก็เลย ประมาณแบบพี่สาวถูกฆ่าแล้วต้องทำประมาณแบบทำฟอร์มทำ acting ว่าเอ้ย นี่นะเดี๋ยวจะต้องล้างแค้นให้ได้ก็จะส่งคนไปสังหารจอห์นวิก โดยที่ตอนนั้นนะครับ Santino ได้ตั้งค่าหัวของจอห์นวิกเป็นเงินเจ็ดล้านดอลลาร์เพื่อปก แล้วก็ประมาณว่าเพื่อเป็นการปกปิดด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับการตายของเจนน่าแล้วก็นั่นแหละครับเป็นการเหมือนจัดจัดฉากละครขึ้นมาว่าจอห์นวิกฆ่าฉันต้องล้างแค้นให้ได้เพื่อที่จะได้ขึ้นครอบครองในตำแหน่งของสภาสูงได้ ซึ่ง Santino เนี่ยจัดงานฉลอง จัดงานฉลองขึ้นที่นิทรรศการศิลปะเพื่อ ประมาณแบบมีการเฉลิมฉลองในการขึ้นสู่สภาสูงแต่หลังจาก ในในระหว่างนั้นนะครับที่ตั้งค่าหัวจอห์นวิกเจ็ดล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ก็หลังจากที่การไล่ล่าผ่านไปยิงปะทะกันแบบ ยาวนานในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ประมาณว่าแบบโอ้โหคือจอห์นวิกคือโมโห Santino มากก็คือฆ่าล้าง <laughs> แบบ สุดๆเลยเพื่อที่จะได้ไปตามหา Santino ให้เจอ แล้วก็ Santino ก็แน่นอนครับว่าไม่มีใครต่อกรกับจอห์นวิกแล้ว Santino ก็หนีหนีหนี แต่ Santino ได้เลือกที่หลบหนีก็คือนั่นก็คือโรงแรม The Continental เพราะในโรงแรม Continental มีกฎอย่างหนึ่งว่า ห้ามฆ่ากันหรือทำร้ายกันเลยที่หรือพยายามฆ่าก็ตามนะครับในโรงแรมของ The Continental ประมาณว่ามันคือ safe zone ถ้าใครที่เล่นเกมมาก็คือมันคือ safe zone เราไม่สามารถโจมตีอะไรใครได้ถ้าโจมตีก็จะผิดกฎใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นแหละครับ Santino ก็หนีเข้าไปอยู่ในโรงแรม The Continental เพื่อขอความคุ้มครองกับกับเหมือนกับระบบของโรงแรม Continental ซึ่งจอห์นที่โมโหมากเลยเพราะว่าในภาคหนึ่งก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งด้วยนะครับที่มีคนเนี่ยพยายามสังหารจอห์นในโรงแรมโดยการว่าจ้างของวิโก้ทาราซอฟเหมือนค่าหัวสิบล้านหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ แล้วก็พอสังหารไม่สำเร็จก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือโดนพวกตุลาการเนี่ยมาเก็บสังหารอยู่ดี ซึ่งแน่นอนครับนั่นก็เหมือนกับ ในกรณีนี้ก็คือจอห์นเนี่ยไปถึงเห็น Santino นั่งกินเหล้าสบายใจแบบนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันมีเงินที่จะสามารถอยู่ใน Continental เนี่ยตลอดชีวิตเลยก็ได้ ซึ่งจอห์นก็โมโหมากโมโหมากสุดท้ายแล้วจอห์นก็คือสังหาร Santino ไป ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎของโรงแรมกฎของสภาสูงอะไรแบบสารพัดเลยครับนั่นก็เลยส่งผลให้ค่าหัวของจอห์นวิกเนี่ยถูกเพิ่มเป็นสองเท่านั่นก็คือสิบสี่ล้านและขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็การเป็นสมาชิกของจอห์นวิกเนี่ยใน Continental นะครับก็ถูกเพิกถอนแล้ว สภาสูงจึงจำเป็นที่จะต้องส่งผู้พิพากษามาตัดสินผู้ที่ช่วยให้จอห์นเนี่ยฆ่า Santino ได้ นั่นหมายความว่ามันมี ถึงเรื่องของวินสตันแล้วก็ มีโบรี่คิงราชาแห่งโบเวอรี่ที่จะเป็นเหมือนกับประมาณว่า เป็นเหมือนกับคนที่ ดูแลเหมือนกับพวกคนเร่ร่อนขอทานด้วยถ้าถ้าไอเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้มันจะดู hardcore ไปใช่ไหมครับ ถ้าพูดเป็นหนังจีนก็ประมาณแบบพรรคยาจกพรรคออร์โธดอกซ์ก็คือประมาณแบบ เป็นพรรคที่แบบ รู้ราวรู้เรื่องราวข่าวสารเยอะมากในในโลกของยุทธภพจีนเนี่ยนะครับซึ่งก็เหมือนกันนี้ก็คือราชาแห่งโบเวอรี่โบเวอรี่คิงด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็แอบช่วยเหลือจอห์นในการลอบสังหารด้วยแต่ทุกคนก็ปฏิเสธไม่นะจอห์นเข้ามาในโรงแรมในนั้นไม่มีใครรู้อะไรเลยแต่ว่าทำผิดกฎไป ซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มจะตลปัดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ประมาณว่าพอ มันก็นั่นแหละครับมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่มันถูกจัดฉากขึ้นทั้งหมดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มที่ Santino เนี่ย ให้จอห์นเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจลอบสังหารเจน่าดิอันโตนิโอน้องสาวของ Santino แล้ว ซึ่งเป็นภารกิจที่ถ้าเขาต้องต้องจำเป็นที่จะต้องทำมาด้วยตราสารเลือด แล้วก็ไม่ใช่ตราสารเลือดอะไรสัญญาเลือดนี่นี่เลือดนะครับ แล้วก็ การหักหลังของ Santino แล้วก็เหมือนตั้งค่าหัวของจอห์นวิกด้วย แล้วก็เราจะได้เห็นว่าจอห์นวิกเนี่ยก็มีทั้งการต่อสู้ในโรม หลังจากที่สังหารเจียน่าแล้วนะครับในโรมในน่าจะเป็นคอลิเซียม แล้วก็หลบหนีจากมือสังหารทั่วโลก ซึ่งตอนนั้นก็คือทุกคนอยากได้ค่าหัวสี่ สี่ล้านอยู่แล้วนะครับ เอ้ยเจ็ดล้าน เจ็ดล้านดอลลาร์ก็ประมาณแบบทุกคนก็พยายามสังหารจอห์นวิกไปที่ไหนก็มีแต่คนพยายามสังหารจอห์นวิกเลย แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการละเมิดกฎของจอห์นวิกที่ฆ่า Santino ในโรงแรมคอนติเนนทัล ทำให้สภาสูงจำเป็นที่จะต้องส่ง ส่งผู้พิพากษาหรือตุลาการเนี่ย เข้ามา เหมือนประมาณมาสอบสวนแล้วก็ตามล่าจอห์นวิกด้วย หลังจากนั้นจอห์นวิกก็เหมือน เราจะอ๋อแล้วก็ฉากในโรมนะครับ เราก็จะได้เห็นการไล่ล่าภายในคาตาคอมหรือประมาณแบบเป็นหลุมฝังศพของชาวโรมันนะครับ ก็จะมีการหนีจากมือสังหารต่างๆโหอะไรเงี้ยภาคนี้นี่ว่าสนุกอีกภาคหนึ่งเลยเหมือนกัน แล้วก็อ๋อจอห์นก็ได้ปะทะกับคาสเซียนด้วย ประมาณแบบเป็นคอยเป็นมือขวาของเจนน่าที่ต้องการแก้แค้นให้กับเจนน่าด้วยที่จอห์นเนี่ยไปสังหาร ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างนักฆ่าฝีมือเยี่ยมสองคนด้วยนะครับที่เราเห็นแล้วก็มีทั้งการต่อสู้ในพิพิธภัณฑ์ การไล่ล่าแบบการไล่ล่าที่มีมีวันจบเลยของเพราะว่าจอห์นก็ประมาณแบบโมโห Santino มากประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็นั่นแหละครับเรียกได้ว่าไปภาคนี้ก็คือดุเดือดสุดๆเลยเราจะได้เห็นทั้งการต่อสู้หลายๆแบบ ได้เห็นฉากบูแอคชั่นที่ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบเลยแล้วก็ นั่นแหละครับเหมือนประมาณว่าภาคหนึ่งมันจบไปแล้วแต่จอห์นก็คือโดนดึงเข้ามาซึ่ง ในฉากเนี่ยที่จอห์นเนี่ยได้ไปทำผิดกฎของโรงแรมคอนติเนนทัลแล้วก็สภาสูงไว้นะครับ นั่นแหละทำให้จอห์นเนี่ยโดนล่าเยอะมากขึ้นกว่าเดิมจนทำให้ เรียกได้ว่า ภาคของจอห์นนะครับมันขยายต่อไปอีกส่วนหนึ่งเลยจนมันแบบ ผมยังรู้สึกว่าแบบโหคือแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีเลยเพราะว่ากลายเป็นจอห์นเนี่ยที่ทำผิดกฎและถูกเพิกถอนจากโรงแรมคอนติเนนทัลหมายความว่าจอห์นเนี่ยไม่มีที่หลบแล้ว จอห์นไม่มีที่จะไปแล้วทุกคนจำเป็นที่จะต้องไล่ล่าจอห์นอยู่เสมอ นั่นแหละครับก็เลยเป็นประมาณแบบ เหตุการณ์มันก็เลยต่อต่อต่อพ่วงกันไปจนมันยาวจนนั่นแหละครับออกมาเป็นภาคสามต่อแล้วก็ภาคสี่เพราะว่าภาคสามเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นนำเลยภาคสามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ จอห์นวิกเนี่ยพยายามที่จะ ล้างล้างโทษของตัวเองล้างบางว่าสิ่งที่ตัวเองทำผิดมาประมาณแบบ อะไรพวกนี้นะครับอยากจะได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ด้วย มีทั้งภาคสามแล้วก็ภาคสี่ที่มีเกี่ยวกับมาคีก็จอห์นก็เหมือนเดิมแหละครับก็พยายามจะกลับ กลับมาใช้ชีวิตปกติให้ได้ไม่ว่าจะด้วยในนามของนักฆ่าเองหรือว่า คือจอห์นไม่อยากถูกไล่ล่าไปตลอดแบบนี้แหละครับเพราะว่าเหนื่อยด้วยเจ็บด้วยอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับวันนี้นี่แหละครับ คือภาคสองเป็น chapter สองของเรื่อง John Wick ไงบ้างครับ ทีนี้ก็เริ่มเริ่มรู้ว่าอ๋อในแต่ละครในแต่ละตัวละครเนี่ย มันมีเหตุการณ์เบื้องหลังเหตุการณ์ที่มันซับซ้อนมากขึ้น มีการรวมตัวของแต่ละฝั่งเนี่ย เรียกได้ว่าผมมองว่ามันสุดยอดมาก เพราะว่า นี่แหละครับ มันแบบ แค่ผมมาเล่าผมยังแบบ เหมือนเรื่องราวมันมีจุดเชื่อมต่อ มีเรื่องราวมีเรื่องราวเนี่ยมันมีจุดเชื่อมต่อ มีจุดนั่นจุดนี้เต็มไปหมดเลย ผมเลยรู้สึกว่า จอห์นวิก ถ้า จอห์นวิกมันกลายเป็นหนังที่ผมว่ามันเสพได้หลายมุมมากเลยครับ เราจะเสกเป็นฉากบู๊แอคชั่นล้างผลาญก็ได้ ฉากที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็ได้ ฉากที่เกี่ยวกับ เหมือนเนื้อเรื่องแต่ละอันที่มันโยงต่อไปต่อมาหรือตัวละครต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงฉากอารมณ์ด้วย อันนี้ผมก็ว่าค่อนข้างสุดยอดเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมา ยังไงก็ คอยติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ อันนี้ผมพยายามจะลงทุกสัปดาห์เลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ขอให้คุณรอดพ้นจาก บาบายากาหรือบูกี้แมนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ